ยินดีต้อนรับสู่ Lucky Number เลขนำโชค รีวิวเลขฮิต เลขเด็ด เลขดัง เพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ลุ้นเจริญงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม ให้เลขเด่น แปด เก้า ห้า เน้น แปด กับ เก้า เลขชุดสองตัว แปด สี่ แปด ห้า แปด เจ็ด แปด เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า หก แปด แปด ฝันเป็นจริงงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม ให้เลขเด่น แปด เลขชุดสองตัว แปด สอง แปด สาม แปด ห้า แปด เก้า หก สอง หก สาม หก ห้า หก แปด เลขแสนเฮงงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม เลขชุดสองตัวบน หก สอง หก สี่ หก เจ็ด หก หก เก้า สอง เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า สี่ ชุดสามตัว ห้า หก สี่ ห้า เก้า สี่ เลขชุดสองตัวล่าง สาม เจ็ด สาม ห้า สาม หก สาม เก้า แปด เจ็ด แปด เก้า แปด หก แปด ห้า
ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์